ขณะที่มีภพใหม่อย่างนี้พระองค์ก็เปรียบ ดินเนี่ย ว่าเป็นปฐวี ปฐวีธาตุ ก็คือดิน ในดินเนี่ยพระองค์ก็แบ่งอีกว่า มันมีดินเลว นะ ดินปานกลาง แล้วก็ดินดี การที่พระองค์แบ่ง ดินออกเป็นสาม ลักษณะอย่างเงี้ย พระองค์ก็เรียก สามลักษณะนี้ว่า กรรม หรือเขตตัง เขตตังก็แปลว่า ผืนนาหรือไร่นา ดังนั้นนาก็จะมีนาเลวนาปานกลางนาดี พระองค์ก็เลยบอกว่ากัมมังเขตตังกรรมคือผืนนา วิญญาณังพีชังวิญญาณคือพืช นี่ก็ปรับเป็นผืนนา วิญญาณคือพืชนะก็เป็นเมล็ดพืชมาตก ตัณหาสิเนโหตัณหาคือยางในพืช น้ำลดเมล็ดพืชแล้ว นะเมล็ดพืชชุ่มด้วยยางละ นะ ยางในพืช ดินเลว ดินปานกลาง ดินดี ดินเลวก็มีอยู่ธาตุที่เป็นดินเลวก็มีธาตุที่เป็นดินดีก็มี แต่พอวิญญาณเนี่ยไม่ไปตั้งไม่ไปรับรู้ ก็เท่ากับไม่มีใครรู้ธาตุนั้น การที่มีวิญญาณไปตั้งไปรับรู้ใน ธาตุนั้น พระองค์จึงเรียก ดินพร้อมกับวิญญาณที่มารับรู้เนี่ย เพิ่มขึ้นใหม่ว่าอะไร ตอบด่วน เรียกใหม่ว่า เจตนา เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ผืนนา ต้องมีวิญญาณไปตั้งถึงจะเป็นเจตนาถ้าผืนนาเพียวๆคือเขตตัง เขตตังมีวิญญาณไปปฏิทิตังไปตั้งคือเจตนา ทั้งคู่เรียกว่ากรรมเหมือนกัน เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ตัวผืนนาก็ กรรมมังเขตตัง อันนี้เมล็ดพืชไปตั้งก็เจตนาคือกรรม นะ เพราะอะไรเพราะ ถ้าไม่มี เมล็ดพืชไปตั้งหรือไม่มีวิญญาณไปตั้งเท่ากับผืนนานั้นเท่ากับไม่มีในสัตว์นั้นบุคคลนั้น นะบุคคลนั้นจะมีกรรมก็ต่อเมื่อมีวิญญาณไปรับรู้วิญญาณไปตั้งในอารมณ์นั่นเอง ดังนั้นกรรมก็ตรัสได้สองนัยยะ นัยยะหนึ่งคือตัวผืนนาเพียวๆกับอีกนัยยะหนึ่งคือผืนนานั้นเนี่ยมีวิญญาณไปตั้ง ผืนนามีสาม เลวปานกลางดี วิญญาณตั้งตรงไหน ก็รับรู้ตรงนั้นตั้งตรงไหนรับรู้ตรงนั้น ถามว่าอีกสองผืนนามีไหม ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวมีแน่นอน คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาใช่ไหม ดังนั้นธาตุต่างๆมีอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าวิญญาณไปตั้งไหม พอวิญญาณไปตั้งวิญญาณเป็นกิริยาที่รู้แจ้งก็มีการรับรู้ธาตุนั้น จึงเรียกว่าเจตนา เจตนาไปตั้งก็คือวิญญาณไปตั้ง นั่นเองอันเดียวกัน เจตนาปฏิทิตาปัฏฐนาปฏิทิตาเท่ากับวิญญาณังปฏิทิตัง ให้ทราบว่ากรรม มีสองส่วนนะ เรียกเหมือนกัน นะผืนนาเฉยๆก็ได้ หรือผืนนาที่มี นะมีเมล็ดพืชไปตั้งหรือมีวิญญาณไปตั้งนะคือเจตนา อยู่ในพระสูตรที่พระองค์บอกว่ากรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบข้อแรกเลยเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม นะ แล้วก็ไปโยงกับพระสูตรที่พระอานนท์ถาม พระศาสดาเรื่องว่าภพ เกิดขึ้นมาได้ยังไง ภพมีได้ยังไง นะ นั้นพระองค์ก็เลยบอกว่า ไล่ตั้งแต่เหตุเกิดของภพก่อน ว่ากัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห นะ กรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืช อวิชชาเป็นเครื่องกั้นของสัตตานัง ของผู้ยึดติด ตัณหาสัญโยชนานังมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามภพเกิด นั่นก็แสดงว่า ภพเนี่ย จะเกิดจะมีก็คือ ต้องมีองค์ประกอบของทั้งสองอันประกอบกัน มีผืนนาด้วยแล้วมีวิญญาณด้วย นะพอมีผืนนามีวิญญาณปุ๊บพวกบอกอ่ะกามภพเกิดละ กามภพปรากฏละ นี่ ดังนั้นส่วนกรรมก็ สองอัน เมล็ดพืชด้วย ผืนนาด้วย กับผืนนาอย่างเดียว ถ้าผืนนาอย่างเดียวก็ กัมมังเขตังกรรมคือผืนนา วิญญาณังพีชังวิญญาณคือพืช อันนี้แยกทีละอันกรรมคือผืนนานะ วิญญาณคือพืชนะตัณหาคือยางในพืชนะ แล้วก็มาขั้นว่าเพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้น ของสัตตานังผู้ยึดติด และมีตัณหาเป็นเครื่องผูก นะ วิญญาณปฏิทิตัง ผืนนาเลววิญญาณไปปฏิจัง กามภพเกิด อันนี้ไล่ลำดับดูดีๆ ก็จะเห็นความเหมือนกันของคำว่าภพกับกรรม และความที่กรรมเนี่ยก็จะมี ยืดออกไปนิดนึงคือยืดในส่วนของเป็นผืนนาเฉยๆ เพราะผืนนาก็เรียกกรรมด้วยผืนนาที่มีเมล็ดพืชก็เรียกกรรม ส่วนภพก็คือตัวที่ ผืนนาบวกเมล็ดพืชเรียกภพ ผืนนาเลวบวกเมล็ดพืชเรียกกามภพ ผืนนาปานกลางบวกเมล็ดพืชเรียกรูปภพ ผืนนาดีบวกเมล็ดพืชเรียกอรูปภพ เฉือนกันนิดเดียวนะมี กรรมเนี่ยขยายมานิดนึงนะ คือเป็นตัวผืนนาด้วย